ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ลือโลก จังหวัดลำปางสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1223 มีอายุกว่า 1,323 ปี มีชื่อเรียกขานหลายชื่อ เช่น กกกุดนคร เวียงดิน เขลางนคร อาลำพาง นครลำปาง และได้ยกฐานะเป็นจังหวัดลำปางเมื่อปีพุทธศักราช 2476 จังหวัดลำปางตั้งอยู่ภาคเหนือตอนบน ห่างจากกรุงเทพมหานครตามทางหลวงแผ่นดิน 602 กิโลเมตร ตามทางรถไฟ 625 กิโลเมตร มีเนื้อที่ 12,533.961 ตารางกิโลเมตร หรือ 7,833,726 ไร่ ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของภาคเหนือ รองจากจังหวัดเชียงใหม่ ตาก แม่ฮ่องสอน และเพชรบูรณ์ แบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ 100 ตำบล 931 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 104 แห่ง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาลนครลำปาง 1 แห่ง เทศบาลเมือง 2 แห่ง เทศบาลตำบล 38 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 62 แห่ง มีประชากรทั้งสิ้น 755,732 คน แยกเป็น ชายจำนวน 371,903 คน หญิงจำนวน 383,829 คน เป็นประชากรที่อยู่ในเขตเมือง คิดเป็นร้อยละ 30 ในเขตชนบท คิดเป็นร้อยละ 70 สภาพเศรษฐกิจจังหวัดลำปาง มีผลิตภัณฑ์มวลรวม มีมูลค่า 59,127 ล้านบาท อยู่ในอันดับที่ 39 ของประเทศ รายได้เฉลี่ยของประชากร 72,169 บาทต่อคนต่อปี อยู่ในอันดับที่ 44 ของประเทศ โดยรายได้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับภาคอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม เกษตรกรรม และบริการ ด้านการท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดลำปางจำนวน 478,222 คน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย 444,477 คน คิดเป็นร้อยละ 92.94 นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ 33,745 คน คิดเป็นร้อยละ 7.05 รายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 1,333 ล้านบาท สถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมไปมาก 3 อันดับแรกได้แก่ วัดพระธาตุลำปางหลวง อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยมีพื้นที่เพาะปลูก 1,111,133 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 14.06 ของพื้นที่จังหวัด มีครอบครัวที่ประกอบอาชีพเกษตรถึง 133,515 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 49.95 ของครัวเรือน
คณะกรรมการประสานงานองค์กร สภาเครือข่ายพลเมืองจังหวัดลำปาง มีชื่อย่อว่า คปอ.ลป.ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 จากมติที่ประชุมระดับจังหวัดของสภาองค์กรชุมชนตำบลจังหวัดลำปาง พระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน พุทธศักราช 2551 วิสัยทัศน์ของคณะกรรมการประสานงานองค์กร สภาเครือข่ายพลเมืองจังหวัดลำปาง สร้างความเป็นเลิศในการเชื่อมประสานให้ทุกภาคส่วนร่วมแรงรวมใจขับเคลื่อนประชาธิปไตยชุมชน สู่การปฏิรูปชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง ให้นครลำปางเป็นนครแห่งความสุข ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนงานพัฒนาของคณะกรรมการประสานงานองค์กรสภาเครือข่ายพลเมืองจังหวัดลำปาง ให้ทุกภาคส่วนร่วมกันปฏิรูปชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเอง ผลักดันกระจายอำนาจการบริหารจังหวัดร่างพระราชบัญญัติ เพื่อให้ยุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้บรรลุผล คณะกรรมการประสานงานองค์กรสภาเครือข่ายพลเมืองจังหวัดลำปาง จึงจำเป็นต้องมีพันธกิจดังต่อไปนี้ พันธกิจที่ 1 เชื่อมประสาน พันธกิจที่ 2 พัฒนางานข้อมูล พันธกิจที่ 3 เพิ่มพูนศักยภาพ พันธกิจที่ 4 เสริมขีดความสามารถของเครือข่าย พันธกิจที่ 5 ขยายผลนวัตกรรมชุมชนทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ เพื่อให้บรรลุพันธกิจที่ตั้งไว้ คณะกรรมการประสานงานองค์กรสภาเครือข่ายพลเมืองจังหวัดลำปาง จึงมีแผนงานการขับเคลื่อนดังนี้
ช่วยกันสืบสานฮือลูกหลานตีกลองปูจากลองหลวงโบราณ
แผนงานที่ 1 แผนการสร้างคนจิตอาสา สู่ผู้นำการพัฒนาที่มีพลัง แผนที่ 2 แผนการสร้างเอกลักษณ์ การออมทุนชุมชน สู่การพัฒนาแบบพึ่งพาตนเอง แผนที่ 3 แผนการสร้างระบบการบริหารจัดการที่ดี สู่การพัฒนาวิถีประชาธิปไตยชุมชน โดยมีกลยุทธ์ในการทำงานดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 หอมแหง กลยุทธ์ที่ 2 แป๋งทุน กลยุทธ์ที่ 3 หนุนเสริม กลยุทธ์ที่ 4 เติมปัญญา กลยุทธ์ที่ 5 หาเป้า กลยุทธ์ที่ 6 เอาหมู่ กลยุทธ์ที่ 7 สู่งาน กลยุทธ์ที่ 8 บันดาลสุข ทุกภาคส่วนร่วมแรงรวมใจขับเคลื่อนประชาธิปไตยชุมชน สู่การปฏิรูปชุมชนท้องถิ่น จัดการตนเอง ให้นครลำปางเป็นนครแห่งความสุข
จากความพยายามและมุ่งมั่นในการทำงานทำให้ประชาชนเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในภาคการเมืองมากยิ่งขึ้น ยังคงมุ่งมั่นและเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชนต่อไป เพื่อให้เกิดระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง